สวัสดีครับวันนี้มีคำถามมีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าไอหัวพ่นแก๊สเนี่ยนะครับซื้อที่ไหนนะครับใช้งานอย่างไรซื้อมาแล้วเอาใส่กระป๋องแก๊สมันไม่ล็อกนะครับวันนี้ก็ทำคลิปแนะนำเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าหัวพ่นแก๊สมันก็มีหลายแบบหลายอย่างหลายอ่ายี่ห้อหลายแบรนด์นะอาจจะเป็นทรงเดียวกันแต่คนละแบรนด์ก็เป็นไปได้นะครับแต่ทีนี้นะครับการที่เราซื้อ หัวพ่นแก๊สตามแอปต่างๆเนี่ยนะ หัวพ่นแก๊สแบบนี้ใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะรั่วรั่วตรงตูดนะอ่าอันนี้ให้เข้าใจนะให้เข้าใจก่อนนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะสึกหรอเร็วเพราะว่าเรามีเปิดมีปิดใช่ไหมอ่าแล้วก็ประเด็นที่สองไอ้ตัวยิงตัวยิงประกายไฟเพื่อจุดติดจุดให้มันติดแก๊สเนี่ยนะบางยี่ห้อก็เสียเร็วๆแต่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะอ่าอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นนะอ่ามันอาจจะเสียเร็วสักนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าอันนี้เราก็ไปสั่งตามแอปได้นะเลือกเอาราคาสูงๆนิดนึงนะครับหรือใครจะซื้อสามพันร้อยก็แล้วแต่ใช้ใช้แล้วทิ้งก็ไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้เมื่อเราซื้อมาแล้วนะหัวพ่นแก๊สในลักษณะแบบนี้วิธีการใช้ก็เราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมมันจะเป็นเขี้ยวอยู่เห็นไหม อ่าเนี่ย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 นะครับล็อกนะครับแล้วก็ปลดล็อกนะครับอ่าปลดล็อกนะครับเวลาเราล็อกก็เราก็หมุนมาตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ย นะมันจะดันมันจะถ่างออกนะครับมันจะถ่างหัวให้มันล็อก อ่าให้มันล็อกกันกับขอบกระป๋องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็คือวิธีการใช้นะครับสวมลงแล้วก็ล็อกนะครับก็ก็บิดล็อกนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับได้ อ่าเรื่องของ หัวพ่นไฟมาแล้วนะเราได้หัวพ่นไฟหัวพ่นแก๊สมาแล้วทีนี้มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราไปซื้อแก๊สกระป๋องนะแก๊สกระป๋องให้เราดูดีๆนะครับแก๊สกระป๋องให้เราดูดีๆไอ้ปลายตรงเนี้ย ปลายตรงเนี้ยมันมีสั้นมันมียาวนะมันมีสั้นมันมียาวดังนั้นอ่า ให้เราซื้อรุ่นปลายสั้นนะให้เราซื้อรุ่นปลายสั้นนะครับอ่านี่เห็นไหมปลายมันจะโผล่ประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งเซนนะครับอ่าประมาณครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกท่านนะให้เราซื้อแบบปลายสั้นนะถ้าปลายยาวนะครับถ้าปลายยาวเราต้องมานั่งตัดอีกนะครับอ่าพอเรามานั่งตัดปั๊บขอบมันไม่เรียบขอบมันไม่โค้งนะครับเวลาเราสวมเข้าไปมันจะไปทำให้โอริงข้างในฉีกขาดหรือว่ารั่ว นะครับดังนั้นนะครับเวลาที่เรานะครับใช้งานนะครับเราก็นี่เลยนะไปซื้อหัวสั้นมาตัวนี้ผมจะใช้เป็นแก๊สของปั๊ม พี ที นะเวลาใช้งานนะดู mark เนี่ยดู mark เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยร่องนูนตรงตรงปลายนิ้วโป้งกับร่องนูนตรงเนี้ยอ่ากับร่องบากตรงเนี้ย อ่าเอาสวมลงให้ตรงกันก่อนอันดับแรกสวมลงให้ตรงกันก่อนเมื่อสวมลงไปแล้วท่านก็ท่านก็ทำการบิดนะ อ่า บิดล็อกนะครับ บิดให้มันล็อกเนี่ยนะครับ นี่กดลงไปแล้วก็บิดมันล็อกมันก็ไม่หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาใหม่นะครับ สวมนะครับ สวมลงไปนะ แล้วก็ทำการบิดนะครับ บิดนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็อยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือแนวทางแล้วก็วิธีการใช้หัวแก๊สนะครับพ่นไฟนะ อ่า นี่ไม่ได้เปิดนะ นี่นะครับ เวลาเปิดนะครับ เวลาเปิดเปิดซ้ายนะครับ เวลาปิดปิดขวานะครับ ทีนี้หัวพ่นแก๊สเนี่ย มันจะมีบางชนิดที่คว่ำกระป๋องแล้ว มันเป็นไฟวาบนะครับ อ่า อันนั้นนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย ท่านไม่ต้องตกใจถ้าเอียงกระป๋องปั๊บไฟมันจะวาบนะครับ ท่านก็ยกตั้งขึ้นให้ตรงก็แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ